สวัสดีครับสวัสดี เอฟ ซี แฟนช่องแฟนเพจคนกับช้างทุกทุกท่านนะครับผมนะครับวันนี้นะครับผมนะครับเราจะนำเสนอนะครับเรื่องราวของตัวเลขของสาวลับแลนะครับผมนะครับงวดที่ผ่านมาสาวลับแลฟันที่หนึ่งนะครับยอมรับว่าหลุดนะครับผมสำหรับงวดนี้สาวลับแลนะครับผมจะมาวางแนวทางเหมือนเดิมนะครับผมขอแก้มือขอสอบตัวอีกครั้งนะครับผมงวดนี้จะสอบผ่านหรือไม่อย่างไรนะครับผมท่านผู้ชมนะครับผมก็รอติดตามนะครับตามสถิติของสาวลับแลนะครับงวดที่ผ่านมาก่อนหน้านั้นนะครับก็คือฟันที่หกเข้าทั้งบนทั้งล่างนะครับผมนะครับสำหรับงวดเมื่อกี้นะครับผมหลุดนะครับผมแต่งวดนี้จะเป็นตัวไหนอย่างไรสาวลับแลฟันที่ไหนฟันตัวไหนจับคู่ตัวไหนนะครับผมท่านผู้ชมนะครับเตรียมสมุดและปากกานะครับเตรียมจดไปพร้อมๆกันนะครับผมนะครับย้ำนะครับทางช่องยังคงเป็นเพียงแนวทางในการนำเสนอเท่านั้นสำหรับสาวลับแลก็ยังคงเป็นแนวทางเช่นกันนะครับโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับไปรับไปชมเสียงพร้อมๆกันเลยนะครับเดี๋ยวเราจะโทรหาพี่สาวลับแลกันนะครับผมนะครับเตรียมสมุดและปากกาเด้อนะครับผมไปไปฟังคลิปเสียงกันครับ ครับ
สวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับพี่สาวลับแลบ่ครับนี่
ใช่แล้วค่ะ
ครับสวัสดีนะครับสบายดีไหมเนาะครับช่วงนี้นี่
<laughs> ก็ สบายสบายเกินไปละ
อ๋อสบายเกินไปบ่ ไม่ได้ช่วงนี้ก็อย่างว่าเนาะขายของมันก็ลำบากหน่อยช่วงนี้
ค่ะ ใช่เขาไม่ให้ขายเลยอะค่ะช่วงนี้ค่ะพักมาสองเดือนแล้วค่ะเนี่ย
ครับพอดี เอฟ ซี อยากจะให้ตามพี่สาวลับแลอีกนะครับผมเพราะว่าพี่สาวลับแลงวดก่อนก็ให้เนาะแต่งวดที่ผ่านมาพี่สาวลับแลฟันหนึ่งนะครับ ก็ก็ก็ยังก็ยังไม่เข้าเนาะพี่แลพี่สาวลับแลเนาะงวด
ใช่ใช่ใช่มันมันมันเข้ามาหลายงวดแล้วไงคะงวดนี้มันก็เลยหลุดก็ยอมรับค่ะต้องขอโทษด้วยพอดีปกติเลขที่จ่ายอะถ้านั่นมันจะเข้ามาประมาณสี่ห้างวดมันก็จะหลุดครั้งหนึ่งอะไรประมาณเนี้ยค่ะมันก็จะเดินต่อจ้ะ
อ๋อ ครับผมอย่างงวดที่ผ่านมาพี่พี่สาวลับแลให้ให้ฟันหกเนาะ นะครับก็ก็มาหกหนึ่งนะครับฟันเม็ดเดียวด้วยหกนะครับผม
ใช่ค่ะ ใช่หกบนหกล่างเลยเนาะ
ครับหกบนหกล่างแต่งวดที่ผ่านมาก็ให้ฟันหนึ่งนะครับก็ถือว่างวดที่ผ่านมาถือว่าหลุดเนาะ
แต่ก็ หลุด หลุดหลุดค่ะหลุดต้องขอโทษอย่างอย่างยิ่งเลยค่ะงวดนี้ตามต่อรวยแน่ปัง
นะครับ ครับ ครับผมพอดี เอฟ ซี หลายท่านนะครับบอกว่าอยากให้ตามสูตรของสาวลับแลให้หน่อยนะครับผมทางช่องก็เลยได้มีโอกาสได้สอบถามนะครับสำหรับตัวเลขของงวดวันที่ หนึ่งกันยานี้นะครับผมนะครับพี่ต่ายมีแนวทางตัวไหนจะมาวางทั้ง กี่ตัวแบบไหนอย่างไรครับพี่ต่าย
ๆก็ก็เป็นสูตรเดิมมานะคะก็คือ ฟันหนึ่งเอ้ยฟันฟันฟันตัวเดียวก็คือฟันสี่ค่ะวันนี้ฟันสี่
งวดนี้ฟันสี่
ค่ะ
ครับผมผมขออนุญาตเขียนแป๊บหนึ่งนะครับเนอะฟันเขียนคำว่าฟันที่สี่เลยเนาะ
ค่ะค่ะค่ะ
ฟันสี่เนาะ
ค่ะฟันสี่ ฟันสี่ตัวเดียวเลย
ครับ ฟัน
มาร้อยเปอร์เซ็นต์ล้านเปอร์เซ็นต์
ฟันสี่ ครับผม
ค่ะ
แล้วมีตัวไหนอีกไหมครับผมสำหรับตัวจับคู่หรือตัววิ่งตัวอะไรนะครับ
ก็คือตัวตัวจับนะคะตัวจับก็คือบนล่างไปกลับนะคะ
อะไรนะครับ
สี่สองสี่สองค่ะ
เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะครับผมแป๊บหนึ่งอะไรนะครับ
สี่สองสี่ห้าสี่แปด
ครับจับคู่ใช่ไหมครับผม
จับคู่สองตัวค่ะ
ครับผมแป๊บหนึ่งเด้อเขียนคำว่าจับคู่ก่อน
ค่ะ จับคู่นะคะ
จับคู่สองจับคู่อ่ามีตัวไหนบ้างครับเมื่อกี้ฟังไม่ทัน
สี่สองค่ะ
สี่สอง
ค่ะสี่ห้า
สี่ห้า
สี่แปดค่ะ
สี่แปด
ค่ะหนึ่งสี่
หนึ่งสี่
ค่ะสามสี่
สามสี่ ท่านใดสนใจเช่าบูชาตะกรุดลกช้างตะขอช้างมงคลนางกวักหนังช้างมีไว้ติดเนื้อติดตัวจะบรรดาลโชคลาภการเงินการงานการค้าการขายไม่ดีดวงตกท่านใดซื้อหวยผิดผิดถูกถูกซื้อบนออกล่างซื้อล่างออกบนท่านใดสนใจเพียงท่านแจ้งชื่อที่อยู่และเบอร์โทรเรามีบริการเก็บเงินปลายทาง
ค่ะหกสี่ค่ะ
หก สี่
ค่ะ
มีมีแค่นี้ใช่ไหมครับผมหกหาง
มีแค่นี้มีแค่นี้เองค่ะ
อืมหกหางหก
หกตัวค่ะ
หกหางหกตัว
ซื้อบนล่าง
แล้วแล้วมีมีเลขวิ่งไหมครับผมหรือว่ามีแค่นี้เลยหรือวิ่งสี่เลยหรือยังไงครับผม
วิ่งสี่วิ่งสี่ค่ะ
วิ่งสี่นี้นี้บนหรือล่างหรือทางล่างทางบนครับคูณเลยใช่ไหมครับผม
ก็คือวิ่งบนค่ะวิ่งบนลูดล่าง
อ๋อวิ่งบนเนาะ วิ่ง
ค่ะวิ่งบนลูดล่าง
วิ่ง สี่บน
ค่ะ
ลูด สี่ล่าง
ค่ะ
อย่างนี้เนาะ เอฟ ซี จะได้เข้าใจ
ค่ะ
ครับ
ใช่ค่ะใช่
ครับฟันที่สี่เลยเนาะเดี๋ยววงกลมให้เลยฟันที่สี่
มัน เออมันสี่ตัวเดียว
ครับเดี๋ยววงกลมสี่ให้เลย
ค่ะ
นี่แล้วจับคู่นะครับพี่ต่ายนะครับผมนะครับจับคู่สี่ สอง สี่ ห้า สี่ แปด หนึ่ง สี่ สาม สี่ หก สี่แล้วตัวไหนที่พี่สาวลับแลน่าจะ วงกลมให้ เอฟ ซี เพื่อเป็นแนวทางบ้างครับหรือยังไงมีไหมครับ
ฟันฟันธงใช่ไหมคะ
ครับก็ไม่ถึงขนาดฟันธงแค่ให้อยากจะให้มีน้ำหนักที่เน้นไปหน่อยนะครับผมนะครับ
อ๋อเอาเอาที่ที่ที่นั่นนะคะก็มีหกสี่ค่ะ
หกสี่เนาะเดี๋ยววงกลมให้เอฟ
ค่ะ
ซี เลยหกสี่ ครับแล้วมีตัวรองไหมครับผม
ก็มีสี่หนึ่งสี่สองค่ะ
สี่หนึ่งหนึ่งสี่สี่สองเนาะ
ค่ะ
เดี๋ยวขีดเส้นใต้ให้ในเด้อสำหรับตัวรอง ครับผมโอเคนะครับผมนะครับเดี๋ยวสรุปนะครับท่านผู้ชมนะครับผมนะครับสำหรับสาวลับแลนะครับงวดวันที่นะครับผมหนึ่งกันยายนนะครับผมนะครับสองพันห้าร้อยหกสิบสี่นะครับผมนะครับสาวลับแลนะครับฟันมา หนึ่ง สี่ตัวเดียวนะครับผมฟันมาแค่เลขเดียวคือสี่เท่านั้นนะครับผมนะครับจับคู่นะครับผมสาวลับแลจับคู่ให้หกหางหกชุดนะครับผมนะครับสี่ สอง สี่ ห้า สี่ แปด หนึ่ง สี่ สาม สี่แล้วก็ หกสี่ นะครับผมนะครับสำหรับวิ่งนะครับผมนะครับสำหรับวิ่งสาวลับแลนะครับให้วิ่งสี่บนนะครับสำหรับรูดก็ยังคงเหมือนเดิมสี่ล่างนะครับผมนะครับจำไม่ผิดนะครับผมอย่าสับสนนะครับวิ่งสี่บนเท่านั้นนะครับผมแล้วก็ท่านใดรูดนะครับผมสาวลับแลแนะนำให้รูดที่สี่ล่างเป็นหลักนะครับท่านผู้ชมนะครับถูกต้องนะครับเนาะพี่สาวลับแล
ค่ะถูกต้องค่ะ
ครับสำหรับสามตัวนะครับผมสำหรับสามตัวของพี่สาวลับแลนี้พี่สาวลับแลมีหรือยังหรือว่าอย่างไรครับผม
ก็ขอเป็นสองวันก่อนหวยออกค่ะ
อ๋อคือว่าให้จะให้สามตัวก็คือก่อนหวยออกประมาณสองวันถูกต้องไหมครับผม
ค่ะ ถูกต้องค่ะถูกต้องค่ะ
ครับ เอฟ ซี นะครับผมเรามีนัดเหมือนเดิมนะครับกับสาวลับแลนะครับผมก็คือท่านใดที่ยังตามตัวเลขสามตัวของสาวลับแลอยู่นะครับผมนะครับก็ให้รอประมาณวันที่ยี่สิบเก้า สามสิบเนาะครับเป็นอย่างช้านะครับผมนะครับ
ใช่ค่ะใช่ใช่ใช่
สำหรับสำหรับสามตัวนี้สาวลับแลจะมีกี่ชุดครับผมคร่าวๆได้ไหมครับผม
ก็ ถ้าถ้าเกิดมันเป็นตรงมันเยอะไปเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแอดขอวางให้ประมาณไม่เกินสี่ชุดสี่ชุดแล้วกันเต็มที่สี่ชุดค่ะ
ครับเต็มที่สี่ชุดเนาะ
ค่ะ
ครับผมนะครับก็ สาวลับแลมีอะไรที่จะฝากไปถึงพี่น้อง เอฟ ซี ที่กำลังรับชมสาวลับแลอยู่ไหมครับผมที่กำลังรับชมอยู่ตอนนี้นะครับ
ก็ฝากขอโทษงวดที่แล้วหลุดนะคะพอดีมันเข้ามาหลายงวดมาหลายงวดแล้วแต่ยังไงงวดนี้เข้าแน่นอนค่ะปังปังรับประกันค่ะ
ครับ
พันสี่ค่ะ
ครับสำหรับเบอร์โทรของสาวลับแลที่จะให้นี้ยังยังยังจะให้เหมือนเดิมไหมครับสำหรับเบอร์โทร
เหมือนเดิมค่ะ
ครับเดี๋ยวผมขออนุญาตเขียนเบอร์โทรลงได้ไหมครับผม
ได้ค่ะ
ครับผมนะครับเดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะครับท่านผู้ชมเดี๋ยวเราจะเขียนเบอร์โทรของพี่สาวลับแลให้พี่สาวลับแล บอกได้เลยไหมครับผมเพราะว่าผม นี่ครับเบอร์โทร
บอกบอกได้ค่ะบอกได้ค่ะ
ครับครับอ่าขอขอเลยครับผม
ศูนย์เก้าสี่ค่ะ
ศูนย์เก้าสี่
สองสามหก
สองสามหก
หนึ่งสี่หกสี่ค่ะ
หนึ่งสี่หกสี่
ค่ะ
ครับผม อ่ะนะครับ
ก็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 คือรบกวนนิดนึงว่าถ้าเป็นไปได้ add add ไลน์เบอร์มาดีกว่าค่ะเพราะว่าบางทีโทรมาไม่ค่อยจะสะดวกรับเท่าไหร่เพราะว่าโทรมาบางทีติดวางหวยหุ้นมั่งอะไรมั่งอย่างเงี้ยค่ะก็เลยไม่ค่อยสะดวกจะคุยแต่ถ้า add ไลน์มาเนี่ยก็จะคือจะให้เข้ากลุ่มฟรีด้วยอะค่ะ
อ๋อ
จะได้วางเลขที่ในกลุ่มเลยอย่างเงี้ยค่ะ จ้ะ
ครับผมสำหรับ เอฟ ซี นะครับเด้อท่านใดที่สะดวกแคปนะครับผมนะครับนี่ก็คือเบอร์โทรแล้วก็ตัวเลขที่สาวลับแลนะครับผมนะครับมาวางในวันที่หนึ่งกันยายนหกสี่นะครับผมนะครับงวดนี้สาวลับแลมั่นใจขนาดไหนครับสาวลับแลครับผมมั่นใจขนาดไหนครับสำหรับงวดนี้ครับ
ล้านเปอร์เซ็นต์ค่ะ
ครับสาวลับแลมั่นใจล้านเปอร์เซ็นต์เลยนะครับผมสำหรับงวดนี้นะครับผมสำหรับหลายๆท่านนะครับผมที่ติดตามสาวลับแลอยู่นะครับผมนะครับงวดก่อนนะครับงวดก่อนให้ฟันที่หกเข้าทั้งบนทั้งล่างแต่งวดที่ผ่านมาฟันที่หนึ่งนะครับหลุดนะครับผมนะครับเราต้องยอมรับในจุดนี้เนาะพี่สาวลับแลเนาะ
ค่ะ ใช่ค่ะใช่ค่ะ
นะครับขอแก้มือแก้ตัวอีกครั้งนะครับผมนะครับนะครับฝาก
ค่ะ
ฝาก เอฟ ซี ให้สาวลับแลนะครับเข้ามาสอบอีกครั้งนะครับผมนะครับสำหรับตัวเลขของสาวลับแลนะครับผมสำหรับสามตัวสาวลับแลก็น่าจะปล่อยประมาณวันที่ยี่สิบ เก้า สามสิบ เนาะพี่สาวลับแล
จ้ะจ้ะจ้ะ
ครับสุดท้ายท้ายสุดนะครับต้องขอขอบคุณพี่สาวลับแลมากๆเลยนะครับผมที่ได้มาแบ่งปันให้กับพี่น้อง
จ้ะ
เอฟ ซี ทางช่องของเรานะครับผม
เช่นกันค่ะ
ครับผมสวัสดีครับพี่สาวลับแล
ขอให้รวยๆค่ะ
ครับสวัสดีครับ
จ้าโชคดีนะคะรวยๆปังๆค่ะ
ครับ ครับสวัสดีครับผม
ท่านใดสนใจเช่าบูชาตะกรุดลกช้างตะขอช้างมงคลนางกวักหนังช้างมีไว้ติดเนื้อติดตัวจะบรรดาลโชคลาภการเงินการงานการค้าการขายไม่ดีดวงตกท่านใดซื้อหวยผิดผิดถูกถูกซื้อบนออกล่างซื้อล่างออกบนท่านใดสนใจเพียงท่านแจ้งชื่อที่อยู่และเบอร์โทรเรามีบริการเก็บเงินปลายทาง